สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการปากท้องต้องสู้ค่ะวันนี้พบกับดิฉันอัชราปิ่นแก้วค่ะวันนี้นะคะรายการปากท้องต้องสู้ของเราค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามการเสวนาของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้นะคะสหกรณ์แล้วก็มีสหกรณ์นะคะเป็นจำนวนมากเลยนะคะได้จัดตั้งขึ้นมาประกอบกับภาครัฐเองตอนนี้นะคะก็ได้มีนโยบายค่ะในเรื่องของการช่วยเหลือส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนเรื่องของการจัดทำบัญชีนะคะให้กับเกษตรกรแล้วก็ประชาชนที่ประกอบอาชีพในการทำการเกษตรนั่นเองนะคะและที่สำคัญค่ะก็จะทำให้ประชาชนนะคะมีความรู้ในเรื่องของการจัดทำบัญชีนะคะแล้วก็การประกอบอาชีพของตนเองเนี่ยจะมีรายได้เข้านะคะหรือว่ารายได้จ่ายเท่าไหร่และที่สำคัญจะคุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ต้องติดตามกันนะคะซึ่งในโอกาสที่ครบรอบ 64 ปีของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะคุณอธิชาญหัวเรืองรองค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามการเสวนานะคะที่มีหัวข้อว่าสหกรณ์โปร่งใสด้วยบัญชีตามวิถีประชารัฐค่ะซึ่งการเสวนาในครั้งนี้นะคะต้องบอกว่ามีวิทยากรที่คร่ำหวอดนะคะมาบรรยายนะคะเกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวอาทิเช่นนะคะคุณชูชาติอินสว่างผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรศรีประจันคุณโสรนาถอยู่อัมภัยผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรย่านตาขาวแล้วก็ท่านวิทยากรอื่นๆนะคะที่คร่ำหวอดในวงการของสหกรณ์เนี่ยจะมาบรรยายการเสวนาในครั้งนี้ด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ทั้ง 6 สหกรณ์นี้เราคัดเลือกมาเป็นตัวอย่างนะครับในการที่จะให้ทั้ง 6 สหกรณ์นี้ได้สะท้อนครับว่าการนำระบบบัญชีเข้าไปใช้ในการบริหารจัดการธุรกิจสหกรณ์จนเกิดความสำเร็จ การนำระบบบัญชีนั้นมาวิเคราะห์เป็นข้อมูลทางบัญชีนั้น วิเคราะห์แล้วก็บริหารความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับสหกรณ์แล้วก็นำไปบริหารจัดการโอกาสต่างๆ ในการที่จะ ตัดสินใจดำเนินธุรกิจต่อไปในอนาคตทำได้อย่างไรครับ วันนี้นะครับขอเรียนถามทางด้านของผู้จัดการสหกรณ์ท่านแรกก่อนเลยครับ ท่าน คุณชูชาตินะครับสหกรณ์การเกษตรศรีประจันจำกัดนะครับ ตรงนี้เองครับเดี๋ยวอยากให้ท่านเล่าสักนิดนึงครับว่าได้มีการนำระบบสหกรณ์เนี่ยหรือว่าทำอย่างไรให้เราเนี่ยนำระบบบัญชีเข้าไปใช้ในการบริหารจัดการสหกรณ์เนี่ยจนประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ครับ
ครับกราบเรียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะพี่น้องชาวสหกรณ์ทุกท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูงนะผมค่อนข้างที่จะโชคดีกับคนอื่นเขาหน่อย เนื่องจากว่า ตอนที่ผมเรียนจบมาใหม่ๆผมจบทางด้านการบัญชีและการบริหาร เสร็จเรียบร้อยแล้วผมไปทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยที่สาขาสามชุกอยู่6 ปี เปิดสหกรณ์ที่ศรีประจันเนี่ยมีปัญหา ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาเป็นผู้จัดการสหกรณ์ที่สหกรณ์ที่ศรีประจันชีวิตก็ไม่เคยสอบเข้าที่ไหนได้ที่หนึ่งเลยนะฮะพอสอบเข้าศรีประจันที่สอบได้ที่หนึ่งเลยฮะท่านรอง เนื่องจากว่ามีผมสอบคนเดียวนะฮะ ไม่มีคนสอบแข่งกับผมผมก็เลยได้ที่หนึ่งว่ามาเป็นสหกรณ์ศรีประจัน เหตุที่สหกรณ์เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องมาจากปัญหาทางเรื่องของการบัญชี เราไม่ได้ตรวจสอบเราไม่ได้ทำบัญชีให้เป็นปัจจุบันเพราะฉะนั้นผมเห็นความสำคัญของเรื่องบรรณบัญชีบ้างและโดยในส่วนตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตแล้วเนี่ยพอเท่าที่ผมจำได้เนี่ยนะฮะคุณพ่อคุณแม่หรือให้เงินผมไปเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะต้องลงบัญชีไว้ผมก็ต้องจดไว้จำไว้ไม่ได้อย่างเดียวนะฮะต้องจดไว้ว่าเขาให้มาเท่าไหร่เพื่อที่จะได้เอาบัญชีเนี่ยนะฮะไปบอกพ่อบอกแม่บอกว่าเนี่ยได้ใช้จ่ายอะไรไปบ้างแล้วผมใช้ในสิ่งที่จำเป็นนะบางทีเราคิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าเราจะใส่อะไรไปเราก็ใส่เบ็ดเตล็ดไปนะฮะคุณพ่อคุณแม่ยังถามผมเลยว่าไอ้เบ็ดเตล็ดของเองนี่มันอะไรวะนะฮะเพราะฉะนั้นเลือดของความเป็นคนที่ทำบัญชีอยู่เนี่ยก็มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมในเรื่องของการทำงานแล้วก็ตั้งแต่วัยเด็กเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่เพราะฉะนั้นการทำบัญชีเนี่ยผมเรียนพิธีกรด้วยความจริงใจเลยนะฮะว่าถ้าผู้จัดการเป็นคนทำบัญชีผู้จัดการเป็นนักทำบัญชีแล้วเนี่ยนะฮะลูกน้องก็ต้องทำด้วยนะฮะถ้าลูกน้องไม่ทำแล้วเนี่ยพนักงานสินเชื่อไม่ทำแล้วเนี่ยจะไปแนะนำสมาชิกนะฮะให้บอกว่าไอ้สมาชิกคุณต้องทำบัญชีนะคุณต้องทำบัญชีรับซ้ายจ่ายขวานะคุณต้องทำ เราแนะนำเขาไม่ถูกหรอกเพราะเราไม่เคยทำนะฮะอันนี้คือประการสำคัญจะไปแนะนำคณะกรรมการดำเนินการบอกว่ากรรมการครับผมขอเอาโครงการการทำบัญชีกระแสบัญชีรายวันเนี่ยเอาลงไปเท่าที่ประชุมกลุ่มเพื่อแนะนำให้สมาชิกใช้เนี่ยนะกรรมการเขาก็ไม่เข้าใจเพราะว่ากรรมการเขาไม่เคยทำเพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่ากรรมการสหกรณ์เกษตรศรีประจันต้องทำบัญชีเป็นทุกคนนะอันที่สองฝ่ายจัดการเนี่ยพนักงานทุกคนจะต้องทำบัญชีนี่คือความสำคัญของการทำบัญชีเพราะฉะนั้นเวลาคนมารับเงินกู้ที่สหกรณ์เนี่ยเขาก็จะนำสมุดเล่มสีม่วงๆของกรมตรวจบัญชีมาให้ด้วยบัญชีรับจ่ายว่าจำเป็นต้องทำบัญชีเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการทำบัญชีเนี่ยสำคัญอย่างมากเราจะได้รู้จำรู้จ่ายรู้จดว่าเราได้ใช้อะไรไปบ้างที่สำคัญที่สุดคือการปลูกจิตสำนึกของคนเนี่ยนะว่าการทำบัญชีเนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับเพราะเราได้รู้ว่าบางคนเนี่ย มาบอกผมนะฮะบอกผู้จัดการทำไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนไม่ได้ให้ลูกเขียนดินะเขียนไม่ได้ให้ลูกเขียนลูกเขียนลูกเขาจะได้รู้ว่าพ่อแม่เนี่ยหาเงินมาได้ลำบากยากเย็นขนาดไหนเขาขอแม่ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะฮะ 3-4 พันบาทแม่บอกว่าไม่มีหรอกนะไม่มีเพราะฉะนั้นเวลาตอบลูกบอกว่าตอบไม่มีเนี่ยมันตอบไม่ได้ให้ลูกทำบัญชีลูกก็จะได้รู้ว่าไอ้ที่มันมีเพราะอะไรได้ข้าวเกวียนหนึ่งเมื่อสมัยก่อนนี่10,000 กว่าบาทนะฮะใน10,000 กว่าบาทเนี่ยค่าปุ๋ยค่ายาค่าหอบค่าหาบค่าดำค่ารูดเยอะแยะหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็10,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้นเหลือเนี่ยยังไม่ถึง 2,000 บาทเลยลูกขอซื้อนี่ คือมันตอบโจทย์ได้ไงว่าบัญชีเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ว่ามันเอาไปใช้อะไรบ้างอะไรที่มันเป็นรายรับมาบางทีข้างรับเนี่ยนะพรืดขาวไปเลยนะแต่ข้างจ่ายเนี่ยโอ้โหเยอะแยะหมดเนี่ยเพราะฉะนั้น ผมเรียกว่ามันสามารถปลุกจิตสำนึกคนได้และที่สำคัญที่สุดคือมันจะสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเราเองสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวเราได้ว่าบัญชีเนี่ยมันจะสอนเรานะฮะมันจะสอนเราอยู่ตลอดเวลาว่าอันนี้นะสมควรไม่สมควรอันนี้นะมันความจริงนะ ข้อนี้มันไม่น่าจำเป็นจะต้องใช้เลยนะแต่เราก็เอามากลับนำมาใช้มันก็เลยกลายเป็น มันก็เลยกลายเป็นความฟุ่มเฟือยไปนะครับความฟุ่มเฟือยตรงนี้มันก็จับมาจับได้กันในเรื่องของความพอเพียงมันมีเหตุผลไหมที่จำเป็นต้องใช้บัญชีจะชี้ให้เห็นว่าเหตุผลมันมีหรือเปล่ามันมีความพอประมาณไม่จำเป็นจะต้องใช้นะฮะเราลงทุนไปขนาดนี้เนี่ยนะมันสำคัญหรือเปล่านะฮะอย่างสมมุติว่า เราอยากจะซื้อรถเนี่ยตอนนี้เอาเหตุการณ์ปัจจุบันเลยเหตุการณ์นี่เมื่อขึ้น 2-3 วันเนี่ยนะสมัยก่อนได้ข้าวเกวียนละ10,000 กว่าบาทนะฮะโอ้โหดีใจกันใหญ่มีลูกอยู่3 คนไปถอยรถปิกอัพมา3 คนเลยนะฮะเพราะได้ข้าวเกวียนละ10,000 กว่าบาทได้ตั้งหลายปีนี่พอเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ข้าวเกวียนละ 6,000 กว่าเอาที่ไหนล่ะเพราะฉะนั้นบัญชีเนี่ยต้องไปเปิดดูแล้วมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะเราจะใช้จ่ายยังไงเราจะลดต้นทุนอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านชัดชัยบอกว่าให้ลดต้นทุนการผลิตนะให้เพิ่มรายได้นะให้ขยายโอกาสจะลดต้นทุนยังไงก็ต้องมาดูที่บัญชีอีกแหละบัญชีจะเป็นตัวคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ทุกอย่างว่าเราจะลงทุนทำอะไรนะและขณะนี้เป็นโอกาสอันดี ไม่ใช่ขณะนี้ผมเรียกว่าย้อนหลังไปสัก5 ปี 6 ปีย้อนหลังไปเนี่ยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นี่ไม่ใช่มายกยอกันนะฮะด้วยความเคารพจริงๆเลยทำให้เราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิเคราะห์นะฮะการเงินการบัญชีว่าเราควรจะลงทุนไหมนะฮะมาดูในเรื่องของบัญชีที่เราทำไปขออนุญาตโม้หน่อยที่สหกรณ์เกษตรศรีประจันเป็นสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยที่นำระบบข้อมูลทางบัญชีมาใช้เขาใช้เป็นหนูทดลองยาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะในเรื่องของ CFSO ก็ดีในเรื่องของ Co-op Hub ก็ดีแล้วในเรื่องของ Full Pack Computer ก็ดีก็เอาไปใช้ที่สหกรณ์เกษตรศรีประจันก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นบัญชีเนี่ยสามารถที่จะปลูกจิตสำนึก สร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กร และที่สำคัญที่สุดผมจะบอกให้นะบัญชีเนี่ยจะช่วยทั้งตัวเราเอง และก็ช่วยทั้งครอบครัว และบัญชีเนี่ยสามารถช่วยชาติได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้คำอินเทรนหน่อยสบายปัจจุบันเนี่ยบัญชีกินได้ครับ บัญชีกินได้ เพราะฉะนั้น เสพได้กินได้มีความรู้สึกได้ แตะต้องได้คือบัญชีนะฮะผมแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรผมนะฮะว่าถ้าวันนี้เราจด นะวันนี้เราจดพรุ่งนี้เราจดมะรืนเราจดเราจดทุกวัน มันก็จะกลายเป็นนิสัยของเราเลยว่าเอาละจำเป็นละต้องจดนะฮะถ้าไม่จดเราก็ไม่รู้แล้วเราก็จะเรียนรู้จากที่เราจดเราจดเราจดไว้ เรามาเปิดดูเราก็จะรู้เลยว่าเดือนนี้เราจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง อะไรที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ และสุดท้ายมันก็จะเกิดในเรื่องของธรรมาภิบาลในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องเดี๋ยวเราจะมาพูดกันตอนหลังว่าบัญชีเนี่ยมันเกิดธรรมาภิบาลอย่างไร บัญชีมันเกิดความ เศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไรนำไปสู่ความสำเร็จในการประกอบอาชีพการงานได้อย่างไรนะฮะก็เรียนให้ทราบครับ
ครับก็มีคำพูดนะครับที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ ครั้งนะครับว่าสหกรณ์นั้นที่ประสบความสำเร็จนั้นบางทีนั้นเกิดขึ้นจากความต้องการจริงๆ เกิดขึ้นจากธรรมชาติจริงๆ โดยสหกรณ์การเกษตรศรีประจันจำกัดนี้เองนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมองถึงมิติของการนำบัญชีเข้าไปใช้นั้น ก็ต้องบอกว่าโชคดีนะครับตั้งแต่ผู้จัดการเองเลยมี พฤติกรรมนะครับในการรักการจดบัญชีจริงๆ แล้วก็ต้องมีการรณรงค์ให้ทางคณะเจ้าหน้าที่บุคลากรภายในสหกรณ์นั้นทำบัญชีด้วย แล้วก็สามารถที่จะดูข้อมูลทางบัญชีนี่แหละนะครับนำมาใช้ในการบริหารจัดการความเสี่ยงนำมาใช้ในการบริหารจัดการโอกาสต่างๆ ที่ได้รับการส่งเสริม แล้วก็ในการที่จะตัดสินใจต่อการขับเคลื่อนต่อไปของธุรกิจสหกรณ์ของตนเองด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอไปทางด้านอีกหนึ่งสหกรณ์ครับสหกรณ์แห่งนี้นะครับก็มีชื่อเสียงนะครับประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับจากทางด้านของสหกรณ์การเกษตรย่านตาขาวจำกัดนะครับ ตรงนี้ต้องขอเรียนถามครับทางด้านของผู้จัดการนะครับคุณโสรนาถครับว่าเราได้มีการนำระบบบัญชีเนี่ยเข้าไปใช้ในการบริหารจัดการธุรกิจสหกรณ์เนี่ยให้ประสบความสำเร็จเนี่ยจนเป็นที่ยอมรับได้อย่างไรครับ
ขอบคุณท่านพิธีกรนะคะกับเรียนท่านผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะ จริงๆแล้ว เราทุกคนนะคะโดยเฉพาะท่านผู้บริหารสหกรณ์ทั้งกรรมการและผู้จัดการคงทราบนะว่าบัญชีเป็นหัวใจ ของการทำธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจของสหกรณ์แล้วก็ย้ำเลยโดยเฉพาะสหกรณ์การเกษตรถูกไหมฮะทุกคนทราบนะว่าสหกรณ์การเกษตรเนี่ย ถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์โปร่งใสจริงๆรอยรั่วเต็มไปหมดถูกไหมคะฉะนั้นการนำระบบบัญชีมาใช้จะทำให้เราสามารถจะรู้ทุกอย่างรู้แล้วจะแก้ปัญหาได้เกือบทุกอย่างรู้แล้วเราสามารถจะบริหารสหกรณ์ของเราได้ทุกธุรกิจที่เราทำถูกไหมคะฉะนั้น ตัวเราเองก็เหมือนครอบครัวหนึ่งสหกรณ์ก็เหมือนครอบครัวหนึ่งในธุรกิจของแต่ละสหกรณ์ก็จะเน้นย้ำไปในเรื่องของการทำมาหารายได้เพื่อเอาผลประโยชน์ส่วนหนึ่งมาให้สหกรณ์เจริญเติบโต มาบริหาร สมาชิกและก็เจ้าหน้าที่คณะกรรมการและก็องค์กรเพื่อจะไปช่วยเหลือชุมชนด้วยเพราะสหกรณ์เราไม่ได้เน้นกำไรสูงสุดถูกไหมฮะฉะนั้นในเมื่อธุรกิจของสหกรณ์มันมีทั้งองค์กรของ ธุรกิจแล้วก็ในเรื่องของการจะช่วยเหลือชุมชนต่างๆอย่างนี้ปั๊บเราในเรื่องของบัญชีจะเป็นตัวหนึ่งเนื่องจากว่าบัญชีเป็นตัวเลขทุกคนจะเบื่อแต่จริงๆแล้วบัญชีเป็นเรื่องที่ถ้าหากเราทำแล้วเหมือนที่พี่ไอ้บอกตะกี้จะง่ายมากและอยากจะทำจากนั้นธุรกิจต่างๆโดยเฉพาะที่สหกรณ์ย่านตาขาวเรามีถึง17ธุรกิจฉะนั้นถ้าไม่นำในเรื่องของบัญชีมาใช้ในการบริหารรับรองว่าจะเจริญเติบโตไม่ได้แล้วเราควบคุมไม่ได้ถูกไหมคะเพราะวันหนึ่งเราต้องวิ่งไปถึง17ที่อย่างเงี้ยถ้าเราไม่เอาตัวข้อมูลทางบัญชีมาดูว่าเอ๊ะ ในเรื่องธุรกิจนี้ปั๊มน้ำมันปั๊มนี้กับอีกปั๊มใช้ข้อมูลอย่างไร ทำไมข้อมูลตัวนี้ ค่าใช้จ่ายสูง ค่าแรงงานสูง คนที่มาใช้น้อยหรือเปล่าปริมาณมากหรือเปล่าไปดูต้นทุนต่างๆใช่ไหมคะฉะนั้นเราต้องมาเปรียบเทียบในระหว่างสาขาหนึ่งกับสาขาสองได้แล้วเราก็มาบริหารงานว่าจะแก้ไขในสาขาที่มันด้อยกว่าอย่างไร ในเรื่องธุรกิจอื่นๆก็เช่นเดียวกันถูกไหมคะแค่เรามาเขียนโครงการเสนอคณะกรรมการถ้าเราไม่เอาข้อมูลทางบัญชีจาก3ปีจาก5ปีเป็นตัวเลขย้อนหลังมาทำโครงการเพื่อจะมีชี้แจงกรรมการหรือสมาชิกที่ก็จะเห็นด้วยเราว่าเราจะทำโครงการหรือไม่ถูกไหมคะถ้าไม่ใช้ข้อมูลทางบัญชีเราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ตัวเลขทางบัญชีถ้าเราทำด้วยความซื่อตรงมันจะดิ้นไม่ได้ จะดิ้นไม่ได้นะคะมันจะบอกด้วยตัวของมันเองเลยว่าเท็จหรือว่าจริงสูงหรือว่าต่ำถูกต้องหรือไม่ถูกต้องถูกไหมคะฉะนั้นในตัวนี้เราสามารถ จะนำข้อมูลทางบัญชีนี้มาใช้ได้เกือบทุกธุรกิจไม่ว่าเรื่องยางไม่ว่าเรื่องซื้อขายไม่ว่าเรื่องเงินกู้ทำไมสหกรณ์ย่านตาขาว ตัว CFSO จะนำมาใช้ทุก3 เดือนเนื่องจากว่า สมาชิกเขาต้องรู้ว่าโอเคสหกรณ์ของเขานี่เป็นยังไงเราต้องประชุมกลุ่ม3 เดือนครั้งฉะนั้นตัว CFSO เมื่อเสนอกรรมการแล้วเรารู้เลยว่ารายได้เท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มาควบคุมได้เราจ่ายไปมากแล้วไหมถ้าจ่ายมากเราจะลดค่าใช้จ่ายยังไงในภาวะอย่างนี้ชาวบ้านแน่นอนเขาไม่สามารถที่จะมาส่งชำระหนี้เงินกู้ได้ฉะนั้นเราจะช่วยชาวบ้านอย่างไรเราทำโครงการขึ้นมาซิว่าจะหารายได้ให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้ยังไงเราก็ต้องมาเปรียบเทียบแต่ละกลุ่มด้วยเราสอนสมาชิกเหมือนที่พี่ไอ้พูดตะกี้ว่าสมาชิกทุกกลุ่มโอเคพอพูดถึงเรื่องบัญชีก็ไม่อยากทำเราก็ต้องมีกลยุทธ์ให้เขาทำบัญชีให้ได้ แล้วก็เมื่อคนนี้ทำคนต่อๆไปก็จะทำแล้วคนที่ทำมีตัวเปรียบเทียบได้ว่าดีกว่าคนที่ไม่ทำอย่างไรถูกไหมฮะแต่โดยเฉพาะตัวผู้นำ เราต้องทำก่อนนะตัวของผู้จัดการทั้งหมดฝ่ายจัดการผู้จัดการสาขาต้องทำได้กรรมการต้องทำได้แล้วเราก็ชี้ให้เขาเห็นว่าเนี่ยทำแล้วมันดียังไงจากนั้นเมื่อสมาชิกสามารถทำบัญชีในครัวเรือนของตัวเองได้แล้วบัญชีของสหกรณ์โปร่งใสแล้วเขาก็จะพัฒนาตัวเองในครอบครัวของเขา ไปพร้อมๆกับสหกรณ์ที่พัฒนาไป สมาชิกจะมีวินัยในเรื่องของการเงินดี สมาชิกทำไมถึงไม่มีดอกเบี้ยค้างในขณะที่เราปล่อยเงินกู้ถึง900 ล้านบาทในขณะที่ยางจากโลละ100ลงมาเหลือ3 โลร้อย ไม่มีนะ เนื่องจากว่าสมาชิกมีวินัยไงว่าเนี่ยรายได้เท่านี้ขนาดนี้มันเกินแล้วนะถูกไหมประจ่ายเกินใช่ไหมพี่ไอ้มันเกินแล้วนะต้องปรับลดลงมาต้องไปหารายได้เสริมจากตัวไหนนี่คือผลประโยชน์ของตัวบัญชีที่ สหกรณ์แล้วก็กรมตรวจบัญชีไปสอนสมาชิกเรา โอเคในหนึ่งกลุ่มอาจจะมีหนึ่งคนหาครูอาสาขึ้นมาผู้สอนบัญชีก็จะไปสอนว่าทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะตัวนี้แหละจะมีผลดีมากแล้วจะรู้วินัยอย่างดีแล้วเขาก็เลยอยากหารายได้เสริมไงเมื่อก่อนก็บอกว่าไม่เอาดีกว่า เฮ้ยไปทำอะไร ไปแกกี่อย่างปลอกดีว่า คิดอย่างนี้นะนั่นคือคนใต้จะเป็นแบบนั้นถ้าให้มาทำไปดอกไม้ใบยงใบยางโอ๊ยอย่าทำเลยแต่พอเมื่อทำแล้วพอเห็นตัวเลขไงแต่ถ้าเราพูดอย่างเดียวไม่ให้เขาทำเขาจะไม่รู้แต่เมื่อทำแล้วขึ้นเพราะว่าเขาเห็นว่านี่นะของนายกนายขนายคอ จริงแล้วมาดูบัญชีของคนนี้ที่เขาส่งชำระหนี้เขาไม่ค้างจริงมันมีตัวเลขเห็นชัดเจนไงฉะนั้นตัวเลขของทางบัญชีเป็นสิ่งที่บอกแล้วว่าดิ้นไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องจริง จะมีผลประโยชน์มากต่อการที่จะบริหารครอบครัวเราเองและก็บริหารงานสหกรณ์อย่างโปร่งใสและยุติธรรมนะคะแล้วก็จะต่อไปในเรื่องของธรรมาภิบาล อีกรอบหนึ่งนะคะขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะยังมีหัวข้อการเสวนาที่น่าสนใจให้ติดตามกันค่ะ